สวัสดีค่ะ เจี๊ยบช่องสงสัยจังค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับ EP นี้ค่ะ เจี๊ยบยังคงเอาใจคอกาแฟอย่างต่อเนื่องค่ะ เพราะว่า EP นี้เจี๊ยบจะมารีวิวเนสกาแฟค่ะ วันนี้นะคะ เจี๊ยบมีมาเป็นซองเล็กๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะใช้สีไหนตัวไหนดี เจี๊ยบคิดว่าเพื่อนๆไปลองหาซองเล็กๆแบบนี้ค่ะ มาลองชิมดูก่อนก็สะดวกดีนะคะ พอเพื่อนๆตัดสินใจได้แล้วอะค่ะ เพื่อนๆก็ค่อยไปหาซื้อที่เขาแบบแพ็คใหญ่ขึ้น เพราะว่ายิ่งเราซื้อแพ็คใหญ่ขึ้นน่ะ ราคาเขาก็จะยิ่งถูกลงนะคะ อย่าง2ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเนสกาแฟเรดคัพห่อสีแดง เจี๊ยบคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นสูตร original ของเขานะคะ เพราะเจี๊ยบเห็นเขาวางขายมานานมากแล้วอะค่ะ ตัวนี้น้ำหนัก 45 กรัมค่ะ เจี๊ยบซื้อมา 29 บาท ส่วนตัวนี้นะคะ ซองสีเขียวเป็นเนสกาแฟเรดคัพเอสเปรสโซ่โรสค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ 40 กรัม เจี๊ยบซื้อมา 35 บาทค่ะ2ตัวนี้นะคะ เขาจะมีขายแบบเป็นกล่องด้วยค่ะ ซึ่งแบบเป็นกล่องเนี่ย ราคาเขาก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบ200 ไปจนถึง 230 บาท แล้วแต่ที่แล้วแต่โปรค่ะ เป็นกล่องแบบนี้นะคะ ข้างในกล่องเขาก็จะมีเป็นห่อแบบนี้ค่ะ อยู่2ห่อ ราคาเขาไม่ต่างกันมากนะคะ แต่ว่าน้ำหนักข้างในกล่องอะค่ะ เขาจะแตกต่างกันอยู่ค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบขึ้นภาพไว้ให้ดูนะคะ ตัวที่3นะคะ เป็นนี่เลยค่ะ NESCAFÉ Gold Rich and Smooth ค่ะ ตัวนี้จะเป็นชนิด Freeze Dry นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากทราบว่ากาแฟชนิด Freeze Dry เป็นยังไง เจี๊ยบจะเขียนเอาไว้ให้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะคะ ซองนี้น้ำหนัก 35 กรัมค่ะ เจี๊ยบซื้อมา 49 บาท ไซส์ใหญ่ของเขาก็จะมี2แบบนะคะ เป็นแบบถุงชนิดเติมน้ำหนักประมาณ 180 กรัม แล้วก็แบบที่เป็นขวดแก้วอะค่ะ น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 200 กรัม ราคาเขาจะอยู่ที่ประมาณ 230 บาท ถึง 270 บาท อันนี้แล้วแต่ที่แล้วแต่โปรเหมือนกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะซื้อกาแฟไว้สำหรับชงทานเองที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆชอบแบบไหนเพื่อนๆก็สามารถจัดเต็มได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะชงขายอันนี้ค่ะ เพื่อนๆต้องลองไปคำนวณต้นทุนดูดีๆด้วยนะคะ ว่าเพื่อนๆจะขายได้ในราคาที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มชงแล้วก็มาชิมพร้อมกันเลยนะคะ
เริ่มแรกเรามาเตรียมนมผสมกันก่อนนะคะ อัตราส่วนนมผสมของเราคือ 1:1 ค่ะ วันนี้เจี๊ยบใช้นมข้นหวาน 100 ml นมข้นจืด 100 ml นะคะ จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากัน เมื่อเสร็จแล้วก็พักเขาไว้ก่อนนะคะ เรามาตวงกาแฟกันต่อเลยนะคะ ตัวแรกเป็นเนสกาแฟเรดคัพซองสีแดง เจี๊ยบจะใช้ที่ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ตักแบบนี้เลยนะคะ น้ำหนักเขาจะอยู่ที่ประมาณ 7 กรัมค่ะ เพื่อความยุติธรรม เจี๊ยบจะชั่งน้ำหนักกาแฟทุกแก้วเลยนะคะ ตัวที่ 2 เป็นเนสกาแฟเรดคัพเอสเปรสโซ่โรสซองสีเขียวค่ะ เจี๊ยบจะใช้ที่ 1 ช้อนโต๊ะหรือประมาณ 7 กรัมเหมือนกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชงทานเองหรือชงขายเพื่อนๆไม่ต้องชั่งน้ำหนักแบบนี้ก็ได้นะคะ ตัวที่ 3 เป็นเนสกาแฟโกลด์ Rich and Smooth ค่ะ ลักษณะผงกาแฟเขาจะเป็นเกล็ดๆ ไม่เหมือนกับ2ตัวแรกเลยนะคะ เจี๊ยบใช้ที่ 7 กรัม หรือประมาณ 1 ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ เมื่อตวงกาแฟเสร็จแล้ว เจี๊ยบจะเติมน้ำร้อนจัดลงไปปริมาณ 70 ml ค่ะ แล้วเราจะคนผงกาแฟให้เขาละลายดีก่อนนะคะ จึงค่อยใส่นมผสมที่เราเตรียมไว้ลงไป ปริมาณ 60 ml ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ กาแฟแก้วแรกของเราก็เสร็จแล้วค่ะ เราจะทำแบบเดียวกันนี้กับกาแฟอีก2ตัวที่เหลือด้วยนะคะ น้ำที่ใช้ชงกาแฟเพื่อนๆจะต้องใช้น้ำร้อนที่ร้อนจัดๆนะคะ ถ้าน้ำไม่ร้อนกาแฟของเพื่อนๆอาจจะติดเปรี้ยวได้นะคะ กาแฟแก้วที่3นี่พอเขาโดนน้ำร้อนแล้วเหมือนกลิ่นเขาระเบิดออกมาเลยค่ะ พอมาชงพร้อมกันแบบนี้รู้สึกได้เลยค่ะว่ากลิ่นของกาแฟแต่ละตัวเขาไม่เหมือนกันเลยค่ะ เท่านี้กาแฟทั้ง3แก้วของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาเทใส่แก้วน้ำแข็งกันเลยค่ะ แก้วแรกเป็นเนสกาแฟเรดคัพซองสีแดงค่ะ แก้วที่2เป็นเนสกาแฟเรดคัพเอสเปรสโซ่โรสค่ะ เหมือนสีเขาจะเข้มกว่าแก้วแรกนิดนึงนะคะ นิดเดียวค่ะ แก้วที่3เป็นเนสกาแฟโกลด์ Rich and Smooth ค่ะ พอเทกาแฟลงไปแล้วน้ำแข็งเขาจะยุบตัวลงนิดนึงค่ะ เจี๊ยบก็จะเติมน้ำแข็งลงไปให้เต็มแก้วเลยค่ะ
มาชิมกันเลยนะคะเพื่อนๆ เริ่มจากแก้วแรกนะคะ เป็นเนสกาแฟเรดคัพห่อสีแดงค่ะ เดี๋ยว เจี๊ยบขอชิมให้ครบทั้ง3แก้วก่อนนะคะ แล้วก็วนกลับมาชิมแก้วแรกใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ สำหรับแก้วแรกนะคะเป็นเนสกาแฟเรดคัพห่อสีแดงค่ะ อันนี้เนี่ยรสชาติเขาจะแบบ หอมกลมกล่อมสไตล์เนสกาแฟค่ะ คือเป็นรสชาติที่เราคุ้นเคย สำหรับแก้วที่2นี้นะคะ จะเป็นเนสกาแฟเรดคัพเอสเปรสโซ่โรสซองสีเขียวค่ะ ตัวนี้เนี่ยรสชาติกาแฟเขาเข้มเลยค่ะ แล้วเขาก็จะมีความหอมๆแบบหอมกลิ่นคั่วๆตามสไตล์เอสเปรสโซ่อะค่ะ พอชิมเปรียบเทียบกัน2แก้วนี้นะคะ เจี๊ยบรู้สึกได้เลยว่า ตัวซองสีเขียวอะค่ะ เขาจะมีความเข้มข้นแล้วก็ออกขมกว่าตัวซองสีแดงแบบรู้สึกได้ชัดเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูที่ตัวที่3นะคะ ตัวนี้จะเป็น เนสกาแฟโกล Rich and Smooth ค่ะ ตัวนี้นะคะหอมมาก คือเขาไม่ได้หอมแบบเป็นกลิ่นคั่วๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเขาจะหอมแบบเป็นกลิ่นกาแฟค่ะ แล้วรสชาติเขาก็มีความเข้มข้นกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ และสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของเจี๊ยบเท่านั้นนะคะ อร่อยเพื่อนๆกับอร่อยเจี๊ยบอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ เพื่อนๆไปลองทำดูแล้วเป็นยังไงกันบ้าง ก็เข้ามาแชร์กับเจี๊ยบในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเจี๊ยบด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้จะไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ